สัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย ทำคำใจพักภูมิในเกียรติยศ